ขอบคุณน้องบอล
ห้าสิบปี หมอลำเสียงอีสานกับลูกหลานบ้านต้องหา หากสินับเวลา มานั่นแน่นเกินสิไล ตกหอดคนรุ่นใหม่ ลูกหลานยายนกหน่อยซอยกันสร้างพัฒนา ชาวคณะเสียงอีสาน บ่ได้อยู่ลาลา สร้างคุณค่าของคน เพราะว่าผลของงานปาฏิหาริย์จังมีใด อุปมาคือกกไม้ ใบดกนกกะแกน โบราณเว้ากะหักแม่น เสียงอีสานยุคนี้ เอฟซี ห่มหักหอม ไฟหมอลำกะหักพร้อมน้อมส่งความสุขเอาให้แฟนลืมลูกมวนสนุกจนแจ้ง เล่นในสมเงินแบ่ง ราคาแพงพี่น้องสา อยู่บ้านดงบ้านป่าไทยสถาพี่น้องให้ย่อย่องซอยกัน ขอบพระคุณทุกท่านที่ดันซอยคอยนุ่น คันมีงานมีบุญในมัวคุณโทษจาง หรือหากมีเวลาว่าง ขอกำลังแรงใจให้มาเยี่ยมมา แว บ้านหนองใส จังหวัดอุดรเด้อพ่อแม่ บ้านเลขที่ต้องหา ยังคอยท่า คู่สุคน พี่น้องเอ๋ย สบายดีพี่น้องผู้ข้านี่มีชื่อว่าปาลีนาเป็นลูกสะใภ้ของยาบุญเพ่งมาอาศัยอยู่น้ำยานี่ก็หลายปีแล้วครับพี่น้องแต่ละมือแต่ละเว้นบ่ค่อยได้เฮ็ดอีหยังหลายส่วนมากยาใส่เฮ็ดเวียกบ่ได้พักบ่ได้ผ่อนซะเด้อเนี่ย
โอ้ยอีหล่ามาเป็นลูกไผ่บ้านเอี้ยนี่เฮ็ดเวียกแบบนี้มันถูกต้องแล้วป่านนี้นะ
ดี
อืม
ก็รู้อยู่ดอกว่าต้องเฮ็ดเวียกหนักแต่ว่าแบบนี้มันก็เกินไปเอ้ยโม่
นี่เกินไปแบบไหนอีหล่า
โอ้ยกะสิใส่เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างป่านนั้นฮอดบ่ได้รับบ่ได้นอนน่ะคือว่าจ้างคนรับใส่มันแล้วโลด
โอ้ มันเปียง
อีหมอ
ไม่หยัง
ไม่ใช่บุญแพงมาได้ใส่ตะลูกสาวกูได้ใส่กูนั่งเลยหมอ
โอ้แม่คอยนี่ใส่ฮอดเจ้าบุตรีไม่ไงมันน่า
เออ
โอ้ป้าเราใส่เจ้าเฮ็ดเอี้ย
สักกางเกงในกูน่ะ
ว้า เกินไปอีหลีได้ปะลีหน้าแบบนี้
เกินไปเกินไปแบบนี้จะต้องลาออก
ไม่เห็นอีหลีละลูก
ล่าออกบ่ได้
เนี่ย
หน้าแม่แย่นี่ติดทางดำเป็นร้อยๆไล่ผลได้หน่อย
ใครอยู่ดอกมูลแล้วหลายอยู่
อ๋อ
มา
มาเนี่ย
สามคนนี้คำแอลและแจ็คว่าเพื่อนผู้ใดอยู่นอ
อันเบ้าเพื่อนเจ้าฮะละแม่
ฮะ
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้อย่ามาใส่ลายป้ายสีผู้อื่น
สิมาใส่หลายอีหยังแม่เอ้ยสองคนนี่เนี่ย ลูกไผ่เจ้ากับแม่ดองเจ้านี่ขึ้นเฮียนั่นลงเฮียนี่ไปหาเบ้าเพื่อนเจ้าทั่วคุ้มทั่วแค่ว่าเจ้านั่นใส่เขาเนี่ยดากไม่ได้จำเป็นเลยเขาว่า
หยุดอะไรบอกไม่ได้เมาจังเม็ดกูจะใส่ปากมึงนะ
หมายที่สีกปากคอยพุ่นน่ะ
เออ
สีกโลดให้คอยได้กินเขาวข้ามละกองเนี่ยเด้อ
กูจะยัดหอดหัวเข้าไปนั่
ไว้ มาเป็นตะกวงแท้
เท่าดองข่อยสิเว้าเพื่อนเจ้าได้จังใดข่อยมาอาศัยเจ้าอยู่กระดอ
แมนบ่ทอดอง
ตก
แมนอีนี่มันปากเป็นซื่อ
เออ นอนปากเป็นแท้เนาะ แต่ว่าเท่าดองเอ้ยอันเจ้าเท่าแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วเจ้ากันอย่าลืมสอนลูกสอนเต้าเด้อหามันปากลวงปากเลยไปหาเว้าพื้นคนไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเดี๋ยวไทยบ้านเท่าเมืองเขาสิเว้าสิว่าให้ว่าไทยเฮียนนี่บ่สั่งบ่สอนกันสันเด้
ปาก
ไปสอนลูกไปซุมือเจ้าว่าได้ยิน
ที่ สอนมาจังไหนล่ะแม่ดอง
จะทำเบิ่งโลก
ก็ได้ยินแค่เสีย
โอ้ยยาแม่ ยาเธอสาลูกไผ่อย่าเก็บมันใส่ใจอดทนไว้สักก่อน ลูกสาวเฮายังอ่อนคอยบอกสอนอ้อยเบาเอาเด้อเจ้าเท่าแม่ดอง ส่วนปาลีนาลูกแม่ อันใดก็เธอต้องให้ยอมรับปากโต แนวบดีอย่ามาโศกความโมยอดไป ให้ใจใส่คือน้ำยามอย่าบอกอย่าสอนให้เงี้ยหูจำจือ ต่อไปมือข้างหน้า ให้อิลายาสุธรรม ลูกแม่ เออเออ จำได้บอกข้าแม่บอกแม่สอนแล้วนะให้เป็นลูกไพ่ที่ดีเสียฟังยาอย่าลืมความหวังมันจังสิเป็นตาหักตาแพงตะลูก
เออจำได้อยู่ดอกแม่จ๋าเอาเป็นว่าหนูขอโทษค่ะคุณย่าต่อไปนี้หนูสิบ่เฮ็ดแบบนี้จักเทือหนูจะเป็นคนดีของย่าว่าจำมันมวนนะคะย่าค่ะ
จ้าเว้าดีๆเว้ามวนๆไทยบ้านไทยเมืองเขาจังสิบ่เว้าบ่ว่าให้ว่าไทยเฮียนนี่ลูกไผ่กับแม่ยาผิดกันสันเด้บักอันนี้คือกัน
ครับแม่
ยามนั้นก็ให้บอกให้สอนเมียเข้าใจบ่ยามมันเว้าลวงเว้าเลยได้ยินบ่
ครับแม่แนวไหนดีบ่ดีเดี๋ยวผมสิคอยบอกคอยสอนเมียผมบ่ดอกแม่
เออ
แม่ผมเอ้ ย เรื่องยากับลูกไผ่ ลูกสายพ่อเข้าใจอดสาไว้อย่าเฝ้าจม แม่ก็อย่าเฝ้าคม ผู้เมียผมก็สร้างเว้ามันด่าเท่าบ่โลกคุณ อย่าสู่สร้างเรื่องบุญมันสิมุนไปหลายหาคนกายทางมาแม่อย่าซานางไผ่ ลูกสายย่อมือไหว ผมเองลำบากใจ หักลูกไผ่แพงอีแม่ เจ้าก็นับมือเท่ามือแก่ขอดูแลยกใส่เก่า บูชาเจ้า บ่หลบคุณเอือ โอ้ย นี่น้อง เข้าใจบ่ปรินาที่พี่เว้า
เข้าใจละใจเมษา ฉันรับปากว่าจ่าลูกยกยาไว้เหนือหัว เมียแพงผัวสุนหัวใจเถื่อลวงไปอภัยบัง หามอย่างข้าข้างขออภัยอย่าใส่โทษโปรดโทษภายผู้ขายย่ำเป็นบาปคุณย่าอย่าถือค่ะ
เออรอบนี้ญาสิบ่ถือบ่ซ่าอันเป็นจังใดอันแนวไปเฮ็ดไปทำเป็นตะคือบ่เป็นตะสนะน้ำบ้านน้ำเมืองเขาบ่
โอ้ยบ่ต้องเป็นห่วงหนูจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วขบวนฟ้อนบังไฟของเฮาปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการจังใดก็ได้ที่หนึ่งแน่นอนแก่งนั่งฟ้านี่ได้เงินล้านแน่นอนค่ะ
ขบวนบุญบังไฟนั่น เออให้สมความคุยเป็นจังใดบักหลาอ้ายโตสิมามือนี่บ่สันเด้
มันโทรมาอยู่ได้แม่ มันว่ามืองานนี่มันสิกลับมาหาเจ้าอยู่เด้ มันฝากความคืนหอดมาหาเจ้าพร้อมได้แม่
เออดีคือกัน ได้เมื่อบ้านเมื่อซองมาไหวแม่เนี่ยจากเทือหนึ่งไปเฮาเปล่าไปถอกระบวนบุญบังไฟเขาเจ้าสิตั้งเขาเฮาสิไปซ่าไปสวยก็เขาเปล่าไปลูกไปเฮา
ไปไปเลยไป
กะยา ถึงอายมีพัญญา ก็มาหา น้องได้บ่ตีอายดอกแน่นอน และทางหัวใจอยากเอาคนฆ่าเมียพี่ให้ถึงตาย แต่เสียจังได้ เฮาเป็นผู้มาลุ้นได้แค่ศูนย์ ก็พอแล้ว กะสร้างพันแล้วใครแซวกะบ่สนดอกฉันนี่ขอบอกคนบาปก็มีหัวใจบ่ได้แย่งของเขาแค่สัวก้าวบาปได้จังใด แค่เห็นหน้าอายหัวใจก็พอมี บ่ได้แสดงแม่นไอเป็นน้อยบ่ว่ากันแม่นไอกาป่าเมียมาเฟียกับน้องอย่าปล่อยให้เหงานั่งเศร้าน้ำตาไหลนองอายมีเจ้าของแต่น้องก็หักเบิดใจ เป็นไปได้ป่าเมียมาซาเด้อคุณพี่เป็นไปได้ป่าเมียมาซาเด้อคุณพี่แห่งแต่ดีถือใจน้องของขาพี่ไส้กันแม่นอายเลือกอยู่กับนางอยากเห็นอย่างอันแนวความมากับพี่ไส้เต็มลอยบ่ได้ดอยกว่าเขาดอกพี่ของดีน้องเสียให้พี่ไส้ ย้อนหักอายลายบ้าตายก็สร้างทั่วหน้าไปยังเขามาเวรกรรมยาตาวตานี้ก็ใส่ตาหน้าแทนค่าแนวคนบ่ดี แต่ว่าชาตินี้ขอพิสูจน์ใจของใจอายให้บ้านเบาใสบ้านไก่เสือเจ้าแม่นอสนน้องแค่ปากแม่แปรอย่ามาเว้าพื้นได้มีความสุขกับอายทั้งวันทั้งคืนมันก็สมพื้นชีวิตโตน้องแล้วนะ ป่าซาป่าเมียของอายป่าซาป่าเมียของอายทางหัวใจน้องสิเป็นคนเบิ่งอย่าแบ่งเรื่องผู้นั้นผู้นี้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 บ่ดีแท้เป่าพี่ไส้ไอ้บ่ใส่ว่าฉันเป็นคนบาปจงบ่ทราบบาปกระโตฉันดอกฉันขอบอกมาฟังใกล้ๆบาปก็มีหัวใจอยู่เด้อายน้องเนี่ยมักหลายผัวชาวบ้าน
เสียงอ่อนฝากลมมาแฟนๆจ้าผมขอบคุณ มาลัยพวงนั้นหอมคุณที่ดังการุณยืนส่งให้ผม กินหอมชื่นใจ ผมยังเก็บไว้คอยดม ของฝากจากทุกชมรมที่มอบให้ผมไม่ขอลืมพระคุณ อบอุ่นใจเหลือขนาดยิ้มทางน้ำตาเพราะความปลื้มใจรางวัลที่ผมนั้นได้คือความจริงใจจากแฟนทุกคน ฝากเสียงกับลงแทบตักมอบแด่แฟนที่รักทุกแห่งทุกคน ที่แฟนมีเมตตาเชียร์ผมมาเป็นคนมากล้น ยังรักคิดถึงทุกคนผมพักกระพงขอขอบคุณแฟนแฟน แฟนสวยที่ถือไม้บอปอยแฟนสวยที่ถือไม้บอปอยที่คอยเป็นผู้รองท้ายน้องผู้เชียร์หามอนเบียร์ขากอมคอยงอจะลอยไปหาส่งมาถึงเดือนเดินนกตุ่มมรตุ่มผ่านผ่านเสียงวัดบ้านบางไอที่มาเป่าทุกยามหัวดังน้ำมาไหลเรือลงไปขอตะแทนมาไหลจะส่งไม่ถึงสวยด้วยบุญนำพาลูกเจ้านาหนุ่มบ้านดอนจากบ้านมันนกไร้คอนได้สัญจรสู่วงการจากอุบลบ้านเกิดนี้เตลิดแสนทรมานโชคดีที่แฟนสงสารได้อยู่วงการสมความตั้งใจหลายหลายปีอยู่วงการนี่ละเหมือนมีกำบังเพราะจะเด่นอยากดังที่เคยหวังกี่ครั้งก่อนมาโชคยังดีที่แฟนมีเมตตาหากผมดังกองฟ้าผมไม่สัญญาจะไม่ลืมพระคุณ ปันเล่งให้มีใจใส่ซองปันเล่งให้มีใจใส่ซองใจเจ้าจากพี่น้องมาดังกองทุกหูนักกินหูมาได้ได้เงื่อมคนเถือเป็นบนของผมฝากซอยสวยแฟนเหนือใจที่เคยไปทุกวันแฟนเหนือใจที่เคยไปทุกวันผมนี่น้อยคือพอมาลืมได้พอมีคิดว่าสิ้นดีมาเกินมาบานจะไม่มีชีวิตที่บ่แล้วพระคุณท่าน สิบ่ลืมพระคุณท่าน
ลมพัดเย็นไม่เว้นวันครำครวญหน้าหนาวจวนไกลห่างช่างน้อยใจ หมดหน้าหนาวหน้าร้อนรอต่อไปอยากเห็นชายในฝันหันหน้า ลูกนั่งยืนค่ำคืนมองภาพแฟนคนไกลแดนคิดถึงเราบ้างไม่นอเป็นคนคอยน้อยใจนั่งท้อนี่ก็รอถึงปีพี่ยังไม่ มา ตาเขาเอ่ยเพราะเห็นเขาเลยวันมือขับสองไอ้ตะพ้องรถวิ่งเข้าบ้านเพิ่นมาคนนอนทารออยู่เบิดปีเศรษฐีก็ไล่ที่จอยตายเบิดแล้วมองไปแถวสนามกลางบ้านที่บอกความรักข้าวขังใจเฮ็ดกันคำเศร้าให้เขาเอานางคุยพร้อมลุยกับน้ำเปื้อนโคลนทำหน้าหน้าฝนพร้อมสู้ทนเคียงไหล จำได้ไหมน้อคำนั้นเป็นคำพูดใครเมื่อห่างเหินไกลทำไมปล่อยใจลืมเลือน คอยนั่งคอยจนน้อยใจจากวันเปลี่ยนไปคอยเปล่าเขาไม่มาเยือนข้าวปลาไม่กินโรคร้ายมาทิ้งคอยเตือนน้ำตาเป็นเพื่อนมันเหมือนฝนโปรยโรยริน เขาบินไม้เป็นแฟนก่อนเขาบินไม้เป็นแฟนก่อนฟังนอนแค่อายอบอุ่นคอยคอยไปใจนั้นยังวุ่นเหงาหายคำก็ยังเสียงห้องตั้งนกเขาขันลาคอนเสียงห้องตั้งนกเขาขันลาคอนแสนอาวอนคอยอายสมือสลืมสลือสิตายแล้ว สิตาย แล้ว
แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้ามันแขกตาคมผมยาวผิวพรรณก็ออกสีขาวๆความสูงความยาวร้อยแปดสิบพอดี คนบางรักเพียวลองช่องใส่เส้นทองสิบบาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศียี่สิบห้าพอดีอายุพอประมาณ วันแรกไปเจอกันที่บ้านเขามาในงานเข้าภาษาน้ำพองบรรยากาศทำไมสองต่อสองสบตายืนมองเขาชักกล้องถ่ายเอา จากนั้นเขามาควงเข้ามาจีบฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นานเห็นพ่อแม่เขาก็พอสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทม ขอบคุณนะคะ ความเร็วจั่วสิมาขอตั้งหลายเทือความเร็วจั่วสิมาขอตั้งหลายเทือสุขพ่อแม่พวกเสือก็วางเนื้อเสือใจ จนว่าได้หาเที่ยวงานใหม่ได้ลงตัวลงใจค่อยเขาละลึงเขาชมเล่นไปหัวเต้นแต่หัวคำเขาชมเล่นไปหัวเต้นแต่หัวคำเดือเขาทำคนดีเดี๋ยวนี้พันกันจนมาได้เวลาลวงที่สามจนถึงยามสิเมื่อนอนกับว่าจอนมาเออ ตั้งตกยุงรุ่งเช้าจนตีห้า ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาจนเปียกพื้นแต่ฉันนั้นจะมารับตอนกลางคืนตะวันขึ้นท้องฟ้าโป หกโมงตรงถือรถเก๋งเขาไม่มีทางออกจอดข้างนอกแล้วสลับกลับไปไว้ ฉันคิดแปลกไล่ลุยแหลกตามเขาไปทำที่ไหนก็ไม่มีวี่แววจนหลงห้องสาวน้ำพองคนซาจนหลงห้องสาวน้ำพองคนซาน้ำตาไหลพาหน้าผู้คล้องพาผู้เบาด้วยไผสิช่วยออกค่าโดยสารสาวน้ำพองเมืองลดวงนั้นเลยไป ไอ้ให้กูกระสุมกันมาหัวว่าน้ำแฟนผู้โกก็โสดสำแนวเห็นหงแล้วงามพองอยู่ทางใดเขามาเยือนใหม่ ให้กล้องใจ น้องมาบาน ขอบคุณพี่มาโนดนะคะ